สวัสดีครับทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับก็มาพบกับบ่าวป้อมนะครับ บ่าวป้อมนะครับก็มีข่าวนะครับ แจ้งให้พี่น้องทุกท่านทราบนะครับ ว่าเลขจากความฝันน้องบีทนะครับรอบล่าสุดนะครับมาแล้วครับ เพราะเมื่อวานนะครับบ่าวป้อมนะครับ ได้อัพนะครับลง YouTube ไปแล้ว แต่ปรากฏว่าน่าจะเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับทำให้พี่น้องหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่สามารถมองเห็นคลิปที่บ่าวป้อมลงได้นะครับ เพราะเพราะว่าพี่น้องนะครับ ติดตามนะครับบ่าวป้อมตั้งแต่แรกๆนะครับ จนถึงตอนนี้แล้วนะครับบ่าวป้อมก็ไม่อยากให้พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ พลาดนะครับเลขเด็ดชุดนี้นะครับ มาสามตัวตรงๆเลยครับพี่น้องนะครับ อ่าส่วนจะเป็นยังไงนะครับ มาฟังจากปากน้องบรีสดีกว่าครับ เชิญทุกท่านนะครับ ติดตามได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับน้องบีทครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับบ่าวป้อมอีกเช่นเคยนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับ อ่า การทำข่าวแบบบ่าวป้อมนะครับ หรือบ่าวป้อมพากินนะครับ อ่า อะไรก็ตามแต่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปนะครับ ช่วงเช้านะครับ วันนี้บ่าวป้อมมาแต่เช้าครับ เตรียมของมาทำโรงทานนะครับ ร่วมสมทบทุนนะครับ ที่ส่างกกกอกนะครับ เนื่องจากวันนี้จะมี การเทถนนนะครับ พี่น้องนะครับ บริเวณ ทางเข้านะครับ จากถนนนะครับ ไปถึงส่างกกกอกพี่น้องนะครับ เวลาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมเยียนสักการะบูชานะครับ จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่เปื้อนไม่เปื้อนนะครับ เข้าสะดวกสบายนะครับ อ่าแล้วก็เมื่อเช้านะครับ ก็มีโรงทานนะครับบ่าวป้อมก็ได้นำนะครับ ขนมจีนครับพี่น้องนะครับ ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น น้ำหนักภาษาอีสานนะครับหมื่นหนึ่งเท่ากับ สิบสองกิโลก็สามสิบหกกิโลนะครับ มาช่วยโรงทานแล้วก็ น้ำโค้กนะครับ อีกประมาณสี่แพ็คนะครับอ่ามาช่วยเผื่อพี่น้องเดินทางไกลมานะครับ กระหายหิวก็ จะได้นะครับ ช่วยบรรเทาอาการหิวนะครับ ตอนนี้ร้านค้า ยังไม่มีนะครับ แต่ก็จะมีโรงทานที่หลาย ๆ ท่านนะครับ อ่านำมาช่วยๆกันนะครับ พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับบ่าวป้อมนะครับ ก็ได้คุยกับน้องบิ๊กอีกแล้วครับอ่าฝันล่าสุดพี่น้องนะครับ วันที่หนึ่งตุลานี่แหละนะครับ แต่พี่น้องอย่าลืมนะครับ โปรดใช้พิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ เพราะว่าบ่าวป้อมมีหน้าที่ทำข่าวนะครับ สอบถามให้พี่น้องเฉยๆนะครับ อาทีนี้บ่าวป้อมนะครับ จะขออนุญาตนะครับ คุยกับน้องบิ๊กต่อนะครับบ่าวป้อมจะถามก่อนว่า เป็นยังไงบ้างภาพวันนี้ประทับใจ หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ ทั้ง พี่น้องหลาย ๆ คนที่มาจากต่างจังหวัดบ้านใกล้บ้านไกลนะครับ ทั้งมาร่วมทำโรงทาน อ่าทั้งมาร่วม ทำถนน นะครับ บางคนก็ไม่ใช่คนบ้านวานะครับ บางคนเห็นทำถนนอยู่ก็ พับขากางเกงครับพับแขนเสื้อลงไปช่วยเลยครับ เหมือนไปถึงก็ปั่นปูนให้เลยครับ โดยไม่ได้นัดหมายครับพี่น้อง เดี๋ยวฟังจากเสียงน้องบีทดีกว่าครับ
ครับ
อาเชิญน้องบีทครับ
ครับ วันนี้นะครับเนาะ มื้อนี้มีเทถนนครับอยู่ส่างกกอกครับ พี่น้องต่างถิ่นเพิ่นก็มาชาวบ้านว่าเพิ่นก็มานะครับเนาะ รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจเป็นพิเศษเลยครับมื้อนี้ครับ เห็นความร่วมมือร่วมใจนะครับ ของ ชาวบ้านนะครับเนาะ ทั้งที่คนมาทั้งไกลกะ บ่รู้ว่าว่าสิมีเทถนนนะครับ พอรู้กะคือบ่าวป้อมว่านะครับคือค่าส่งคืนซอยกันเฮ็ดแบบโอ้ พูดแล้วดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณ โรงทานครับจากหลายๆที่ครับที่มาช่วยกันครับ คนเฮ็ดงานก็อิ่ม คนเฮ็ดโรงทานก็อิ่มใจครับ ผมก็รู้สึกดีครับ ขอบคุณบ่าวป้อมด้วยครับ
ครับ
ขนมจีนครับแล้วก็ น้ำอัดลมนะครับเนาะ แซ่บครับคนเฮ็ดงานก็แซ่บครับ เพื่อนอิ่มครับ ครับผมดีใจครับดีใจดีใจครับ
ครับวันนี้ก็ ได้ยินนะครับ น้องบีทก็มีความรู้สึกดีใจนะครับ ไม่แต่น้องบีทนะครับพี่น้องครับ พี่น้องนะครับทางบ้านวาก็มีความรู้สึกนะครับเป็นยินดีอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับสักการะบูชานะครับในส่างกกอกนะครับ ครับพี่น้องครับนอกจากนี้นะครับบ่าวป้อมก็ยังได้ยินมาว่านะครับ มีคุณครูท่านหนึ่งนะครับเพื่อนบอกขอเอ่ยนามครับเพื่อนมาไหว้ส่างกกอกนะครับพี่น้องนะครับ เนื่องจากว่าในอดีตนะครับที่ผ่านมานะครับ เพื่อนนะครับก็ เอานะครับธูปเทียนนะครับมาบูชามาขอพรจากส่างกกอกนะครับเพื่อหวังให้สอบติดครูนะครับณตอนนี้ก็สอบติดแล้วนะครับบรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านวานะครับนี่ก็เป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับพี่น้อง ก็คือบ่าวป้อมจะบอกว่า ส่างกกอกนะครับพี่น้องเขาไม่ได้ให้แต่โชคลาภ เขาให้สอบผ่านให้ได้เลื่อนขอได้ทั้งหน้าที่การงานนะครับขอได้หลายๆอย่างครับพี่น้องนะครับ อ่าใช่ไหมครับน้องบิ๊กที่ผ่านมานี่
ครับ
น้องบิ๊กก็เคยเล่าให้ฟังนะครับว่า
ใช่ครับ
มีการขอ ขออะไรได้บ้าง
ครับ ที่เห็นชัดๆคือค้าขายครับ
โอ้ค้าขายครับ
เขามาค้าขายมาขออย่างเงี้ยครับไม่เกินสองสามวันเขาก็มาขอขมาครับ มาตั้งหมักเบงนะครับ
โอ้ครับ
ไทยบ้านเขาเอิ้นหมักเบงครับมา
อาขันหมากเบงครับ
ครับถ้าประสบผลสำเร็จเพิ่นว่ากะสิมาตั้งหมักเบงให้เด้อ ประมาณสองสามวันเพิ่นก็มาครับ
แล้วได้ยินเยอะนะครับได้ยินว่าจะมีหมอลำด้วย
อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ
อันนี้บ่าวป้อมได้ยินข่าวกระซิบกระซิบมาครับว่าจะมีการจัดหมอลำนะครับ
อันนี้ ครับ
อ่ามาให้แสดงที่ส่างกกอกนะครับ ก็ได้ยินคร่าวๆว่าถูกเป็นล้านเหมือนกัน
ครับ
งวดนี้นะครับบ่าวป้อมก็จะ ลองดูครับถ้าบ่าวป้อมถูกเดี๋ยวบ่าวป้อมจะเอาหนังมาฉายครับแต่ต้องดูก่อนว่ากี่ล้าน
ครับ
<laughs> อันนี้ก็ อันนี้ครับพี่น้องนะครับ นี่บ่าวป้อมจะเท้าความนิดนึงครับ รอบแรกเนี่ย น้องบีทฝัน จากความฝันนี้นะครับ ได้สร้างนะครับให้ชาวบ้านและก็ผู้คนนะครับที่มาทั้งทางไกลทางไกล เกิดความรัก เกิดความสมัครสมานสามัคคีนะครับ จากนิมิตฝันของน้องบีทนะครับบ่าวป้อมก็ดูแล้วครับเป็นเรื่องที่ดีมากเลย
ครับ
นะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ น้องบีทคิดว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ดีไหมพี่ว่าดีนะ
ดีครับดีดีขึ้นเยอะครับ
เห็นมีร้านขายของอะไรก็เยอะ
ครับเทศบาลก็มีการมีงานเอาของมาขายครับคนมาเที่ยวก็ได้ซื้อเมื่ออย่างเช่นนะครับผักตบนะครับเนาะดอกผักตบนะครับ
นะครับ อ่าดอกผักตบ
ไทยอื่นทั้งเพิ่นบ่มีเพิ่นมานี่เขาเจ้ามาขายเพิ่นก็ได้ซื้อมากินนะครับก็ดีครับเทศบาลมีการค้าขายที่ดีขึ้นนะครับ
อืม ครับน่าสนใจครับพี่น้อง
ครับ
ของในพื้นที่นะครับ บางครั้งเนี่ย อยู่บ้านวาดมีเยอะครับ
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็ส่วนมากก็คือไปเก็บมากินส่วนมาก แต่ทีนี้ก็พอเห็นสถานการณ์นะครับ เกิดขึ้นจากส่างกกกอกแล้วก็เก็บมาขายนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับ ทางไกลนะครับ ที่มาไหว้สักการะบูชาส่างกกกอกนะครับ เขาเห็นบ้านเขาไม่มีครับ บางทีก็มีการทำกินยังไงเนี่ยอร่อยไหมเขาบอกเอาไปหนึ่งจำแจ่วด้วยครับแซ่บเขาก็ซื้อครับทำให้เกิดรายได้เห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นการเชื่อมโยงนะครับ แต่ละที่เขาหากันนะครับ ผมถือว่าเหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์จากส่างกกกอกนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ดีๆนะครับทำให้เกิดการสร้างงานนะครับ สร้างอาชีพให้กับชุมชน
ครับ
นะครับ แล้วนอกจากนี้ยังไม่พอนะครับ นอกจากสร้างงานสร้างอาชีพยังสร้างความรักความสามัคคีในหมู่บ้านด้วย ครับพี่น้องนะครับ ที่นี่เขากับสีมานะครับ เรื่องราวเรื่องราวนะครับที่ทุกท่านนะครับ หลาย ๆ ท่านเฝ้ารอคอยครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของความฝันนะครับ ของครั้งที่สามนะครับ ของน้องบีทนะครับ แต่พี่น้องครับบ่าวป้อมขอย้ำก่อนนะครับ พี่น้องหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจได้ดูคลิปที่ผ่านมานะครับ ของบ่าวป้อมแล้วนะครับ แต่บางท่านนะครับ ก็ดูนิดนึงครับ อาจจะยังดูไม่จบนะครับบ่าวป้อมขอย้ำนะครับว่าส่างกกกอกนะครับ หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับกกกอกนะครับ อยู่บ้านวานะครับตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เพราะหลาย ๆ ท่านนะครับ เอาไปเชื่อมโยงกับทางมุกดาหารนะครับ ซึ่งไม่ใช่นะครับพี่น้องนะครับ อ่านะครับ ทีนี้บ่าวป้อมนะครับ ก็จะขอให้น้องบีทนะครับ เล่าความฝันนะครับ ให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างในในความฝัน เพราะพี่น้องหลายท่านก็คือ อยากฟังก่อน อยากให้ฟังน้องบีทเล่าก่อนว่าฝันยังไงอะไรแล้วได้ตัวไหนนะครับอาเชิญน้องบีทครับ
ครับผมกับสิเล่าความฝันนะครับเนาะก่อนที่เทพื้นนะครับคุยกันว่าว่าสิเทพื้นวันศุกร์นะครับเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ครับวันพฤหัสนะครับวันที่ยี่สิบสี่ฝันครับว่าปู่ขาวนะครับเพิ่นมาบอกว่าให้เทวันจันทร์เด้อ ทางเดินทางย่างนะครับให้เทวันจันทร์เด้อให้ซอยกันเฮ็ดเด้อเทวันจันทร์เด้อมันอยากซุ่มอยากซื่นนะครับ แล้วเพิ่นก็บอก เลขนั่นแหละครับ แต่เพิ่นให้บอกว่าให้เทถนนแล้วกันเด้ออยากบอกไทบ้าน คนมาเฮ็ดซอยนะครับ ให้เทถนนแล้วก่อน คำเทบ่แล้วก็ประมาณเก้าโมงครับเก้าโมงเด้ออยากบอกไทบ้านเด้อ อันนี้ผม ไม่รู้นะครับเด้อว่ามันสิออกหรือบ่ออกความฝันเนาะ ถ้าผมรู้ผมก็ เป็นเทวดานะครับแต่ผมเป็นคนธรรมดาครับ ผมบ่รู้มันสิออกหรือบ่ออก แต่เพื่อนก็บอกว่าที่ให้เทวันจันทร์ แล้วก็บอกหวยนะครับวันจันทร์ครับ แล้วเพื่อนก็บอก เลขตัวนี้ครับ ผมบ่รู้นะครับว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับ เพื่อนบอกเลข สอง เฮ้ยสี่สองศูนย์ กับศูนย์แปดครับ เพื่อนบอกเลขตัวนี้ครับ แล้วกะเทถนนแล้วล่ะเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วผมก็บอกไทบ้าน
ครับเมื่อกี้ก็เทถนนเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็เบื้องต้นน้องบิ๊กก็ได้แจ้งครับกับชาวบ้านนะครับที่ที่มาส่างกกอกนะครับไปแล้วบางส่วนนะครับ
ครับ
แต่พี่น้องหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อยู่ ที่บุรีอยู่ใกล้ส่างกกอกครับเมื่อนี้ก็บ่าวป้อมก็ถือโอกาสนะครับ มาทำข่าวนะครับ แจ้งให้พี่น้องนะครับ ได้ทราบโดยทั่วกัน แต่อย่าลืมนะครับโปรดใช้พิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ
ครับ
และก็พี่น้องครับน้องบีนะครับ ฝันด้วยตัวเองนะครับบ่าวป้อมบอกเกี่ยวนะครับอย่าว่าบ่าวป้อมคือลีลาแท้ยามไหนสิบอกบ่ได้เกี่ยวกับบ่าวป้อมนะครับ ถ้าบ่าวป้อมบอก ถ้าบ่าวป้อมฮู้นะครับก็บอกไปแล้วครับ เออแล้วธรรมดาบ่าวป้อมเห็นน้องวิทย์นี่ฝัน งวดก่อนก็ฝันสองครั้งแม่นบ่ฝันครั้งแรกกับฝันครั้งที่สอง
ครับ
แล้วงวดนี้เนี่ยครับเป็นอะไร
ก็ฝัน ครั้งเดียวครับวันที่ยี่สิบสี่
อืม
มือเดียวนะครับ
แต่ว่าปู่บอกว่าให้เทถนนเสร็จก่อนในวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็คือแล้วค่อยบอก
ครับแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเทถนนแล้วกันเด้อคันเทบ่แล้วหลังเก้าโมงวันที่ วันจันทร์นะก็ให้บอกไทบ้านเลิศนะครับ
อืม นะครับอันนี้ก็เป็นความเป็นมานะครับว่าทำไมนะครับถึงต้องเป็น วันนี้นะครับ ก็คือ ต้องเทถนนให้เสร็จก่อนนะครับ เพื่อสร้างความสมัครสมานนะครับ สามัคคีนะครับ ในชุมชนกันก่อนนะครับ เมื่อความสามัคคีเกิดขึ้นนะครับ ท่านปู่ขาวนะครับ ก็ได้ให้โชคให้ลาภนะครับ กลับไปนะครับ ในฐานะที่เรามีความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ร่วมกันนะครับอ่าเดี๋ยวน้องบิ๊กมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องทางบ้านไหมครับ
ก็ฝาก
นิดนึง
ส่างกกอกนี่แหละครับ อยากให้มาสักการะบูชาครับ มันเป็น ที่ท่องเที่ยวครับ เกือบเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วครับ ตอนนี้ก็อยากให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ เพราะให้ไทบ้านนะครับ มีอาชีพเสริมนะครับเนาะมีการค้าขายที่ดีขึ้นครับ ก็ขอฝากให้มาเที่ยว มาสักการะกันหลายๆนะครับ เด้อครับ
ครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ข่าวดีนะครับ ชัดเจนไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ แต่ในส่วนของบ่าวป้อมนะครับ จะตามต่อนะครับ ทุกวันจนถึงวันที่ สามสิบ นะครับ และบ่าวป้อมนะครับจะหาข่าวนะครับ เรื่องราวนะครับของบ้านวามาให้พี่น้องนะครับได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวป้อมก็ขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ และอย่าลืมนะครับ ติดตามคลิปเด็ดๆบ่าวป้อมต่อไปครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวป้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ